สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่พุทธอุทยานมหาราช วัดวชิรธรรมาราม ตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราช
ตลาดหลวงปู่ทวด
จังหวัดอยุธยาค่ะทุกคนค่ะ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ก็พามาเที่ยวกันที่วัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือปืนใหญ่ทุกคน วัดวชิธรรมารามนะคะ วัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปที่ตลาดหลวงปู่ทวดนะคะ ทุกคน ตามไปดูกันเลยนะคะ
บอกเลยว่าภายในตลาดหลวงปู่ทวดนะคะ ใดๆก็คือของเยอะมากทุกคนคะ นี่เห็นไหมเป็นขนมแบบสมัยที่เราแบบกินตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากทุกคนคะไม่ว่าจะเป็นขนมไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นอาหารไทยนะคะ หรือว่าเป็นขนมอะไรที่แปลกๆนะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องจักสานหรืออะไรใดๆมีครบหมดทุกอย่างทุกคนค่ะเห็นไหมขนมข้าวแต่นน้ำแตงโมอร่อยมากใดๆก็คือคุณแม่ชอบกินค่ะอันนี้ของโปรด
อันนี้มันตลาดหน้าวัดโอ้มีน้ำด้วยตรงนี้เนี่ยสวย
มีไอติมข้าวเหนียวมะม่วงอะไรมีหมดทุกคนค่ะของเล่นเด็กสมัยก่อนยุคโบราณ หรือว่าจะเป็นชุดผ้าไทย อะไรมีหมดทุกคนค่ะเป็นตลาดที่น่าเดินตลาดหนึ่งเลยนะคะถ้าถามว่าอยากกินของกินอะไรแล้วก็มีเกือบหมดทุกอย่างเลยทุกคนค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเขาทำแบบสดใหม่มากทุกคนค่ะแม่ค้าพ่อค้าที่นี่ก็ใจดีนะคะ
อาริยาเดินนำไป อ่ะริยาเดินไปลูกจะได้มีอยู่ในกล้องนะคะ เออ
แบบเชิญบริการชิมฟรีได้ก่อนค่ะอะไรอย่างนี้เลยทุกคนค่ะแล้วก็เป็นมิตร
อยากกินอะไรบอกนะคะเด็กๆ
friendly ค่ะทุกคนค่ะนอกจากเราจะได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วยังมีตลาดน่าเดินแบบนี้สุดยอดไปเลยทุกคนค่ะ พุทธอุทยานมหาราชนะคะ วัดวชิธรรมารามหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สองร้อย ไร่เลยนะคะ และได้สร้างเหมือนสมเด็จหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด
เอาไหมเอาไอติมไหมเด็กๆไอติมไหมคะ
ขนาดหน้าตักเนี่ยกว้างถึง ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ
เอาไอติมมาไหนคะ
ความสูงรวมฐานเนี่ยห้าสิบเอ็ด
เอาไหนลูก
เมตรเลยนะคะ สร้างจากปูนหุ้มสำริดนะคะ
เอาสีอะไรลูก
เคลือบสีทอง ทางองค์เนี่ยนับได้ว่าเป็นรูปเหมือนพระสงฆ์ที่ขนาดใหญ่มากเลยนะคะตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเคยเดินทางมาพำนักที่กรุงศรีอยุธยามาเป็นเวลาหลายปีค่ะ
สิบบาทสองอันยี่สิบบาท ไหนดิคะดูสิคะ ได้แล้ว
นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยทุกคนค่ะ ที่ทุกคนจะต้องมาเลยนะคะ ซึ่งแนนเนี่ยขับผ่านหลายครั้งมากแล้วนะคะ ก็จะเห็นหลักกิโลเมตรใหญ่ๆเลยนะคะ พุทธอุทยานมหาราชวัดวชิธรรมาราม กมสี่สิบสี่
ใช่ค่ะของเล่นของปลอม
หลวงปู่ทวด อันนี้คือใหญ่มากทุกคนค่ะเวลาขับไปคือเด่นตระหง่านเลย
อร่อยไหมคะ เอาไปเลยเอาแม่ถ่ายให้
แล้วก็ผ่านตลอดทุกคนค่ะผ่านไม่รู้กี่
วิวเป็นไงบ้างคะ
สวยงามมากดีมาก
สิบสิบเที่ยวค่ะ
พระราช
ครั้งนี้มีบุญแล้วค่ะ ได้มาแวะแล้วทุกคนค่ะเดินมาสักพักหนึ่งนะคะเจออาหารมากมาย
นี่ตรงนี้เราก็จะเห็นวิวอย่างนี้เลยนะคะเด็กๆอ่านั่งกินก่อนนะคะ
ของกินเยอะมาก ของขายเยอะมากทุกคนค่ะเราก็เจอ
นั่งพักก่อนลมพัดเบาๆ ใช่ลมเย็นมากตรงนี้นั่งพักก่อนนะคะ
สถานที่นั่งริมแม่น้ำทุกคนค่ะ ตรงนี้เลยนะทุกคนค่ะ ก็จะมีแบบที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะตรงนี้เราก็จะมีวิวไกลๆนะคะ
ความริมตลาดทุกคนมันก็จะมีแบบที่นั่งแล้วก็เป็นแบบ มีแม่น้ำตรงนี้
มองเห็นเป็นหลวงปู่ทวดทุกคนค่ะ
มีความแบบดีมากวิวดีแล้วก็
ซึ่งเราจะต้องเดินผ่านตลาดไปอีกนะคะ
ตรงนั้นนะคะเป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
เราจะมีทางเข้าไปสักการะค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปกราบนมัสการหลวงปู่ทวดกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นความแบบต้นต้นไม้นะคะ
ตรงนี้คือลมเย็นมากจริงๆนะคะเห็นไหมคะบรรยากาศคือดีนั่งเย็นๆโพเพน่าจะสวยนะคะ
แล้วก็เป็นตลาด มีตลาดนะคะ ตรงนี้นะคะคุณตาตลาดมีของอะไรมาขายบ้างคะ
ตรงนี้เลย เห็นไหมเด็กๆก็ซื้อไอติมโบราณมากินกันนะคะ
โอ้โหสารพัดเป็นหมื่นๆชิ้น
โอ้โห ถูกใจ
นับไม่ถูกนับไม่ถ้วนให้มาตรวจดูเอาเอง
โอเค โอเค ที่ไหนคะ
ฮะ
ที่ไหนคะ
ก็ไอ้หลวงพ่อทวดวัดไอ้อะไรวะ
วชิธรรมาราม
เออ
อยู่ที่อยุธยานะคะ โอเค
ทางจะไปอ่างทองก็บอก
อ่า โอเคยาดาเป็นไงบ้างลูก
อยู่ ซ้ายมือ
อร่อยไหมคะ
ผมไม่ต้องเอาพ่อลงนะ
เอาลงไปด้วย
เออลงแม่งเลย
ยิ้มหวาน ไหนเชิญชวนมาสิคะมาตลาดไงคะไหนลองพูดสิคะ เดีย เฮ้ย อะไรอะ
ไม่รู้ตลาด
เดียเร็ว ตลาดก็มา มาเลยค่ะ มีของขายอะไรบ้างคะเดียมีของขายอะไรบ้างคะเดีย เออแล้วหนูเดินผ่านมามีอะไรบ้างคะไหนลองพูดสิคะ อ่ะยาดาลองพูดบ้างอ่ะมีอะไรบ้างคะเดินมาเมื่อกี้ มีอะไรบ้างคะ มาตลาดกันนะคะ มีของขายเยอะเลยค่ะไหนมองสิคะ มีตลาดแล้วมีอะไรอีกคะ มีของขายเยอะค่ะหมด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 แดงหมดแดงหมดแดง มีของขายเยอะเลยค่ะ ได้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 มือสอง
ก็พยายามจะฝึกลูกๆนะคะ ให้เป็นยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะ
ค่ะ
<laughs> คุณแม่จะได้ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ต่อไปจะให้ลูกๆพูดนะคะ
ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็นั่งพักหาอะไรทานกันนะคะ ที่ตลาดนะคะ ตรงริม แม่น้ำทุกคนค่ะมันเป็นความวิวแบบอย่างนี้เลยแล้วคือมองไปไกลๆเราจะเห็นเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเดี๋ยวเราจะไปนมัสการหลวงปู่ทวดกันวิวรอบๆเป็นแบบนี้เลยทุกคนค่ะ โอ้เดี๋ยวพาดูวิวแบบพาโนรามานะคะทุกคน วิวคือดีมากแล้วคือมีความลมมีความชิลแล้วก็มีที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ นี่เลยทุกคนค่ะเลิศบอกเลยว่าเลิศจ๋า นี่เลยไม่ได้ค่ะบอกตาเก็บให้ทันเนี่ยค่ะแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินไปที่ตลาดกันนะคะเรากำลังจะไปไหนคะลูกไปนมัสการหลวงปู่ทวดเนาะไป ไปดู เล่นดนตรีไทย จะมีดนตรีไทยด้วยค่ะทุกคนค่ะ น้องเล่นดนตรีไทยอยู่นะคะ
ก็จะมีน้องจากโรงเรียนต่างๆนะคะ มาเล่นดนตรีไทยเล่นอังกะลุงนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเปิดรับบริจาคให้ทำบุญส่งเสริมการศึกษาอะไรแบบนี้ทุกคนค่ะ เราเริ่มออกเดินทางกันต่อนะคะ ก็เจอสถานที่โอ้มีครกขาย มีพัดขาย มีที่นวดนะคะ มีกระเป๋าสาน มีกระเป๋าช้าง มีของที่ระทึกที่ระลึกต่างๆ มีเสื่อ มีเสื้อผ้ารูปชงรูปช้าง
เดินนำไปเลย
อะไรที่เป็นไทยแลนด์นะคะ มีหมดเลยทุกคนค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ มีขนมไข่หงส์นะคะ แล้วก็มีปลานะคะ มาอยุธยานะคะ ต้องมีปลา มีขนมไทยโกยากิด้วยทุกคนค่ะ
ค่ะ เออ
สุดยอดเลย ไทยยากิอะไรสักอย่างแบบว่าเขามีความแบบ เปลี่ยนชื่อให้เป็นความว่าไทยทุกคนค่ะ ทุกอย่างคือมันเป็นไทยๆ ใดๆคือเดินมาแล้วรู้สึกว่ามีความแบบเดินเข้ามาในกรุงกรุงเก่า กรุงศรีอยุธยา อันนี้ก็คือเป็นของเล่นเด็กสมัยยุคแบบ
เจอของเล่น
เก้าสิบเขาติดป้ายไว้นะ
ไหนเรียเจอไหนคะ
เด็กๆคือชอบมากเลิฟมาก คุณแม่บอกอ่ะโอเค ซื้อของเล่นได้คนละหนึ่งอย่าง
อืม
ใดๆก็คือเดินเลือกกันอยู่นะคะ
อืม
ประมาณคนละสี่ชั่วโมง <laughs> อันนี้อะไรทุกคนว้ายน้องยาดาตกใจมีของเล่นนี้ด้วย
อ๋ออื้อปลอมเหรอ
เป็นอึปอม ทุกคนน้องเพิ่งเคยเห็นจ้า นี่เราก็มีงูปงงูปลอมใดๆ มียานงยานวดยาสมุนไพรกระดาษทิชชู่ทิชชู่ สามีเดินมาดูแล้วจ้า
พ่อสนใจอะไร พ่อขวัญสนใจอะไร
น่ากลัวมาก
มีดเหรอ
เดินมาดูอาวุธก่อนเลยค่ะ
จริงๆมันมีของจริงหมดแหละ
มีดาบ มีมีดอิโต้นะคะ เธอติดใจมีดอิโต้มาก ใดๆก็คือนี่เลย อยากได้มีดอิโต้อันนี้
ได้ไปสิ
หรือจะเป็นมีดอันนี้ โอ้โห
นี่เวลาที่ตักปลาเค็มเนี่ย
นี่ตะกร้าก็มีจ้า มาอยุธยานะจ๊ะ เราต้องซื้อกระด้งนะคะถาดอะไรตะกงตะกร้าค่ะ
ได้คนเรายังเดินทางไม่ถึงนมัสการนะคะเราได้ของเล่นมาแล้วนะคะริยาได้อะไรนะคะลูก อ๋อได้ปืนปลาโลมาใช่ไหมคะยาดาได้หรือยังลูก ยาดากำลังไต่ตองอยู่นะคะ ว่าจะเอาอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีความ feel เหมือนแบบความแบบบ้านเรือนไทยประมาณนี้นะคะเขาก็มีร่มให้ยืมใช้ด้วยนะทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนคือที่เนี่ยคือเขาเดินกว้างมากใช่ไหมแล้วแบบมันก็จะมีความแดดที่นี่เขาก็เลยเหมือนมีแบบร่มให้ยืมใช้ทุกคนค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะเขาแบบเป็นบ้านเรือนไทยนะคะแล้วเขียนว่าร่มยืมใช้ทุกคนค่ะสามารถยืมได้ข้างในนะคะ ฟรีเลยทุกคนค่ะเห็นไหมคะจะมีความแบบให้เลือกว่าจะเอาร่มสีอะไรอะไรแบบนี้ค่ะตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนโอ้โหได้มาแล้วหนึ่งอันยาดานะคะลูกยาดาได้ไหนคะโอ้โหสีชมพูไปค่ะไปค่ะโอเค ได้ค่ะไปเลย
เด็กๆก็เลือกกันอยู่สักพักหนึ่งค่ะ พี่ลียาชอบสีฟ้าก็เลือกสีฟ้ามาเลยจ้าน้องยาดาชอบสีชมพู
โอ้ไหนคะไหนดูสิคะเป็นลายอะไรคะ อ๋อลายหมีกินขนมเหรอคะ ของพี่ลียาเป็นลายหมีค่ะสีฟ้าค่ะ
ได้สีชมพูมาเลยจ้า โอ้โห ร่มใหม่สีสวยสดใสนะคะแล้วก็จะมีแบบผู้ใช้บริการเนี่ยมาเอาร่มยืมใช้ตลอดทุกคนค่ะ
ไปเดินไปเลยค่ะเด็กๆ ไปเลย
เราก็กางร่มไปแล้วนะคะ
ได้ค่ะไปค่ะ
เพราะว่าแดดตอนนั้นน่าจะประมาณสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสค่ะทุกคนค่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
ใดๆคือตรงนี้มีตู้ให้อาหารปลาด้วย
ตู้ให้อาหารปลาค่ะ
เป็นตู้จ่ายอาหารปลาอัตโนมัตินะคะมีแบบสิบ
เราก็จะหยอดเดี๋ยวเราออกมาให้อาหารปลากันนะคะ
บาทยี่สิบ
โอเคนะคะไปพี่ยาพาไปข้างในหน่อย
บาทแล้วก็มีถังให้บริการ จริงๆเขาก็มีเหมือนอาหารปลา
อ๋อมีสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่
ให้แบบว่าซื้อเป็นถุงเลยก็ได้สำหรับใครที่แบบไม่มีเหรียญกดตู้ก็ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ
โอเคได้ได้ได้ อ๋อถ้าสิบบาทได้สองถังก็ได้ไปไปข้างในกันนะคะ
อันนี้เลยเราก็บอกว่าเราก็เดินเข้ามาก่อน
นี่ด้านหน้านะคะ
เดินเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ข้างหน้าก็จะมีแบบว่า มีที่โยนเหรียญนะคะ
ตานั่งรอ
ตรงท้าวเวสสุวรรณตรงนั้นเลยทุกคนคะ
จ๋าไปไปไปลูกไป
เดินเข้าไปนะคะคุณตาก็คือเข้าไปจนเสร็จแล้วค่ะเรายังแบบว่าเดินยังไม่ถึงคุณตาบอกว่าเข้าไปนมัสการหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วคุณตาขอนั่งรอตรงนี้นะจ๊ะ
เข้าไปเลย อ่ะเดินเข้าไปก่อนนะคะ ได้ได้เดี๋ยวออกมาโยนนะ
นี่เลยเราก็เดินเข้าไปแล้วค่ะ คนก็คือมีมาเรื่อยๆทุกคนค่ะ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีแล้วก็โล่งโปร่งสบายนะคะ
ไปลูกไปเดิน
ที่สำคัญมีตลาดด้วย มีของกินเยอะ ใดๆก็คือดีมาก อันนี้แม่แนนก็พาเด็กๆนะคะ มาไหว้พระขอพรค่ะตรงนี้นะคะ เรามองจากไกลๆนะคะ คือองค์ใหญ่มากแล้วก็สวยมากทุกคนค่ะ แบบเป็นสีทองอร่ามเลยนะคะ มีคาถาบูชาหลวงปู่ทวดด้วยนะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ตามนี้เลยทุกคนค่ะ นี่เลยแล้วก็มีพระแก้วมรกตให้บูชาด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่เด็กๆมาทุกครั้งนะคะ จะชอบนะคะ ความลอยแบบดอกบัว เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เนาะอย่างหนึ่งนะคะ
ด้วยกันได้ไหมคะ
เขาก็จะเขียนไว้
ไปด้วยกันค่ะ
น้องลียาเกิดวันอังคารก็เอาสีชมพูไปนะคะ
เลียให้น้อง
เขาลอยทีละคนค่ะ พี่ลียาจัดการก่อน นี่อยากจุดเทียนเองเด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่อย่างใกล้ชิดนะคะ
ได้ทีละคนนะทีละคน
อันนี้แม่แนนดูแบบใกล้ชิดอยู่นะคะ คือกับฟืนกับไฟนี่ไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนดูให้นะคะ
เอาเลย
นี่เลย เด็กๆก็จุดเทียน อ่ะ แม่แนนช่วยดับเทียนให้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็อธิษฐานนะคะ แล้วก็นำไปลอยค่ะ ก็จะมีสีแดงวันอาทิตย์ สีเหลืองวันจันทร์นะคะ สีชมพูวันอังคารแบบนี้ค่ะ สาธุนะคะ นี่เลยทุกคนค่ะ ต่อไปเป็นน้องยาดาบ้างแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาเลือกดอกบัว สีเหลือง เพราะว่าน้องเกิดวันจันทร์ อ่า มาแล้ว คือเขาก็อยากทำอะไรเองนะ เด็กวัยนี้ก็คือจะมีความแบบอยากช่วยเหลือตัวเองอย่างมาก อ่ะ เราก็ให้เขาทำไป ตรงนี้เลยนะคะ
ไป
เสร็จแล้วก็เดินไปนะคะ
เอาไปแต่
จุดเทียนนะคะ เพื่อที่จะทำการลอยสะเดาะเคราะห์ อันนี้พี่ลียาช่วยทำให้ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ว่าไปอ่ะ นี่น้องก็มาจึ๊บจุดเทียนแล้วนะคะ คือเด็กๆเขาจะชอบมากนะคะ เวลากิจกรรมที่เราพามาวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเด็กๆมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าคุณยายนะคะ ชอบเข้าวัดมากนะคะ แล้วก็จะพาเด็กๆไปบ่อยๆเลยนะคะ ตั้งแต่แบบแบเบาะใส่เป้อุ้มกันไปเลยนะคะ พอโตขึ้นมาเขาก็จะเหมือนซึมซับเรียนรู้ว่ามาแล้วต้องทำอะไรอะไรเงี้ย กิจกรรมที่ชอบก็คือมีเติมน้ำมันตะเกียง ลอยดอกบัวนะคะ แล้วก็เสี่ยงเซียมซี อันนี้ก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ นี่เราก็ให้เขาทำกิจกรรมอะไรของเขาไปก่อนนะคะ คือบรรยากาศที่นี่คือดีมากทุกคนค่ะ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่แออัด
เดี๋ยวเราไปตรงหลวงปู่ทวดก่อนดีไหมลูกไปเด็กๆเดินนำไปเลยค่ะแม่ถ่ายให้
แล้วก็มีที่นั่งพักคือเยอะมากนะคะ ก็จะมีความเป็นไทยๆนะคะ
ไป
ตรงนี้เด็กๆสนใจ
บริเวณนี้จะเป็นความแบบ
เดินไปมีต้นไทร ต้นไทรอยู่เบื้องหน้าของเราเห็นไหมคะ นี่เด็กก็เริ่มสนใจว่าอันนั้นคืออะไรมีรากอากาศนะคะ
นี่เรียกว่ารากอากาศของต้นไทร
แม่แนนก็อธิบาย คือสวยมากจริงๆต้นไทรต้นนี้นะคะ
นะเหมือนไหมมันคือรากอากาศนะลูกนี่คือรากนะรากอากาศของต้นไทร
ให้เด็กๆดื่มด่ำกับธรรมชาติก่อนนะคะ
รากอากาศคือรากเอาไว้ออกมาอยู่ตรงอากาศ
นี่เลย
รากรากรากใช่ใช่ค่ะให้รากไม่ตายแต่ว่ามันก็เป็นแบบช่วยกันเจริญเติบโต
ถ้ามันไม่มีมันจะเจริญเติบโตได้ไหมคะ
เจริญตัวน้อยอะนะ
อ่า แล้วเราก็กำลังจะเดินต่อไปนะคะ เพื่อที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ตรงนี้เลยทุกคนค่ะ จะมีทางเดินนะคะ คนคือจะไปถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะมากเลยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มานมัสการหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะค่ะโอเคค่ะเมื่อกี้ยาดาได้ทำอะไรด้วยนะคะลอยดอกบัวด้วยใช่ไหมคะแล้วลียาลอยด้วยไหมคะลียาลอยสีอะไรลูก
ชมพูค่ะ
โอเคเพราะว่าหนูทำไมคะ
เกิดวันค่ะ
อ๋อแล้วแล้วยาดาล่ะคะยาดาลอยสีอะไรลูก
เหลือง
เพราะว่าหนูเกิดวันอะไรคะวันอะไรคะวันจันทร์ <laughs> วันจันทร์สีเหลืองใช่ไหมคะเอาพี่ลียาหายไปไหนแล้วจ๊ะเอ <laughs> โอเคนมัสการเสร็จแล้วเนาะอ่ะปะบ๊ายบายก่อนบอกทุกคนว่าจะพาไปดูอะไรต่อนะเดี๋ยวเดินดูก่อนว่ามีอะไรอีกนะคะโอเคไหมคะไปให้อาหารปลาไหม
ฮะ
ไปให้อาหารปลาไหมคะเท่จังเลยเนาะไปค่ะเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันนะคะไปค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ เราจะพาไปที่ตรงบริเวณใกล้ๆเลยนะคะ ตรงหลวงปู่ทวดเลยนะคะเพื่อไป
เรากำลังจะขึ้นไปนมัสการตรงนี้ก็จะมีความ
นมัสการใกล้ๆท่านเลยตรงนี้จะมีบ่อบัวนะคะ
เป็นสระบัวสวยมากทุกคน
ร่มรื่นและสวยงามมากค่ะ
มีความเป็นสวนไทย อะไรนะ
ทุกคนเดินขึ้นไปแล้วนะคะ
เฮ้ย
ตรงนี้เลย ค่อยๆเดินไป ก็จะมีทางขึ้นของทางลาดด้วยนะ สำหรับว่าถ้าเป็นรถขงรถเข็นอะไรอย่างนี้ขึ้นได้ด้วยนะ ทุกคนดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เลย เดินขึ้นไปแล้วเห็นไหมทุกคนคือแบบสวยสง่ามากเลยนะคะ แล้วก็สุดยอดไปเลยทีเดียวเชียว
ทุกคนค่ะแล้วตอนนี้เราก็เดินมานมัสการนะคะที่องค์หลวงปู่ทวดแบบใกล้ๆเลยนะคะก็คือเขาจะมีทางขึ้นมานะคะก็เดินขึ้นมาขึ้นมาเลย เด็กๆเดินขึ้นมา ไหนคะเด็กๆ ขึ้นมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน สง่างามมากทุกคนค่ะ คือสาธุหลวงปู่องค์ใหญ่มากทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ ก็จะมีลานนมัสการนะคะ ตรงนี้ นี่เลยค่ะ
ค่ะ เราก็มาไหว้พระขอพรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใกล้ๆเลยทุกคนค่ะ บอกเลยว่าใครที่เห็นแล้วต้องมาเลยนะคะ ตรงนี้จุดนี้คือจะผ่านอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ ต้องแวะเข้ามาเลยสาธุ คือใดๆคือสั่งศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยเห็นไหม ก็จะมีประชาชนนะคะ มานมัสการอยู่เรื่อยๆเลยนะคะนี่เรากำลังจะเดินไปให้อาหารปลาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ปลาที่นี่เยอะมาก
ปลาตัวใหญ่มาก
แล้วมีปลาหลากหลายชนิดนะคะ ปลาเยอะมากจริงๆตรงนี้เลย
จ๋าปะ เราไปตู้ให้อาหารปลาปะพ่อ
ลมก็จะมีพัดเย็นอ่อนๆนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ตรง
ตู้นี้ไม่พอ
ศาลาด้านในนะคะเด็กๆกด
เอาวางก่อนวางวางก่อน เอาถุงออกก่อน
เครื่องอัตโนมัตินะคะ
ตู้ให้อาหารปลานะคะ
อ่าเอาถังวางเข้าไป หยอดเหรียญสิบบาท
จ้ะ
อ่า แล้วก็กด ก็จะจ่ายอาหารปลาลงมา
แค่นั้นแหละค่ะมาเลย
โอเค มาเลยค่ะ
อ่ะไม่มีเราต้องโรยเองมั้งถือถุงไว้ก่อนอ่ะไปเลย
เด็กๆก็กำลังจะเดินไปนะคะ ให้อาหารปลา
ไปเลยค่ะ
ตรงจุดนี้ อย่างที่บอกเป็นถุงเขาก็มีขาย แล้วก็ซื้อเป็นถุงมาด้วย ก็ถุงละสิบบาทค่ะทุกคนค่ะ นี่เลย คุณตาก็มานั่งรออยู่แล้วนะคะ
นี่ลงตรงนี้สิลูกลงตรงนี้สิลูก
เดี๋ยวให้เด็กๆเขาไปให้อาหารปลากันให้หนำใจเลยนะคะ เพราะว่าปลาที่นี่เยอะมากทุกคนแล้วเขาก็มีท่าแบบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปใกล้นะอย่าเพิ่งนะคะ
ท่าแบบนี้เลยให้เรานั่งนะคะ
เอานั่งลงก่อนนั่งขัดสมาธิ
เด็กๆระวังตกนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยมาต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะจ๊ะ นี่เลย
ปลาตัวใหญ่มากเด็กๆ
นี่ ปลามาเริ่มมาแล้ว มีปลาสวาย มีปลาตะเพียน มีปลาอะไรเยอะแยะเลยทุกคนค่ะ แล้วเราเจอปลาเผือกด้วยนะ นี่เด็กๆเขาก็แฮปปี้นะคะ เวลาไปที่ไหนแล้วมันมีปลา เด็กๆก็จะต้องให้อาหารปลา ก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆเขาสนุกนะคะ แล้วก็เป็นการปลูกฝังนะคะ ให้เด็กๆเขามีความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตานะคะ แล้วก็รู้จักการให้ในพวกนี้ค่ะ นอกจากการมาวัดมาทำบุญแล้วนะคะ เราก็ต้องทำทานด้วยทุกคนค่ะ
โอ้มีปลาแบบเหมือนปลานิลหรือปลาอะไรด้วย
จริงๆเป็นเรื่องของความเชื่อนี่นี่มีปลาอย่างอื่นด้วยเห็นไหมคะ
แต่ตัวใหญ่มาก ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรสักอย่าง แม่แนนก็ไม่รู้จักนะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยของปะ
โอ้แต่ตัวใหญ่มากเลยอะดูสิ เห็นไหม มีหลากหลายชนิดทุกคนค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกศาสนานะคะก็จะสอนให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีนะคะ
เด็กๆปลาตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ
เป็นการทำดีเป็นการขัดเกลาจิตใจนะคะ
ระวังตกนะคะเด็กๆ
ให้บริสุทธิ์ ให้จิตใจมันสะอาดขึ้นนะคะ
เฮ้ยระวังนะ
ทุกคนค่ะ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น รู้จักการให้ เด็กๆเขาก็ชอบ นี่ ถ้าให้อาหารปลาก็จะ <laughs> adventure นิดนึง มีการปาให้ อันนี้อาดาทำอะไรอยู่คะ
อืม
ให้อาหารปลาอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ปลาเยอะไหมคะลูก
เยอะค่ะ
อืม มีกี่ตัวคะ
ขอบ้างสิ
อืมน่า น่าจะหลายตัวอยู่
น่าจะหลายตัวอยู่ โอเค แล้วหนูตั้งชื่อปลาให้ไหมคะ
อืม
ไม่ได้ตั้งเหรอคะ
เดี๋ยวแม่จะป้อนให้คุณ
อืม แม่แนนก็ให้อาหารปลาด้วยนะคะ สนุกสนานกันเลยทีเดียว ตรงนี้คือร่มนะคะ เพราะว่าเป็นศาลาเนาะ แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ เด็กๆก็ให้อาหารปลากัน แม่แนนก็ให้ด้วยสนุกสนาน ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดีเลยนะคะ
ทุกคนและตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดแบบให้อาหารปลาทุกคนค่ะปลาคือแบบเมื่อกี้ให้อาหารปลาปลาคือเยอะมากอาหารหมดก็คือปลาหายไปหมดแล้วจ้า นี่เลยทุกคนมันก็จะเป็นความ feel แบบเป็นศาลาเป็นแบบนี้เลยศาลาที่นี่เขาจะเป็นแบบทรงแบบตกแต่งสไตล์แบบวินเทจเป็นแบบ บ้านไม้แบบเนี้ยโอ้ สวยงามนะจริงๆ นี่เลยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะบรรยากาศดีมากเลยทุกคนค่ะตรงนี้นะคะคือลมพัดแบบสบายๆมาก อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะอยุธยาใกล้ๆนี้เองค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
<chuckles> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เก็บรูปสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยเด็กๆก็มาถ่ายรูปสวยๆกันด้วยนะคะ แม่แนนก็ได้รูปไปด้วยเลยทุกคนค่ะ บรรยากาศดีจริงๆนะคะ รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แถมยังเป็นสิริมงคลในชีวิตด้วยนะคะ ได้มาสักการะหลวงปู่ทวดนะคะ ที่วัดวชิธรรมารามนะคะ ที่จังหวัดอยุธยาค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยเราได้รูปมาเยอะมากทุกคนค่ะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ แล้วก็เก็บเป็น memory ความทรงจำนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆดูตอนโตด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ